สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมครั้งละ 500 บาทนะครับผมถอนเงินได้สูงสุดต่อวันเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง 500 บาทต่อวันเลยนะครับใครสนใจนะครับอยากจะทำเงินฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet ครั้งละ 500 บาททำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับตัวแอปนะสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะมีทั้งหมด3เมนูมีหน้าหลักรายงานและก็ของฉันนะครับกดเข้ามาที่เมนูของฉันนะแล้วก็กดเข้าไปที่การกรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับการกรอกรหัสเชิญเนี่ยจะเป็นการป้อน ID คำเชิญนะครับในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมในการรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เนี่ยเราจะกรอก ID ของใครก็ได้ถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้จะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นการทำภารกิจในการเก็บคะแนนเหรียญทองตรงนี้เลยนะครับมีการเช็คอินนะครับกดรับคะแนนเหรียญทองฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับทุกๆ55วินาทีนะครับภารกิจตรงนี้ทำฟรีแล้วก็ได้รับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะครับส่วนหมายเลข36ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเดินออกกำลังกายของเราหรือว่าเราจะทำการเขย่าหน้าจอมือถือก็ได้นะครับพอเรามีจำนวนขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็กดแลกเปลี่ยนเหรียญทองนะครับมันก็จะขึ้นมารวมให้เราที่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเงิน True Money Wallet นั่นเองนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะมีการเชิญเพื่อนนะครับรับคะแนนสูงสุดถึง 270,000 เหรียญทองเลยนะครับเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ 0.41 สตางค์นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเชิญทันทีได้เลย และก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปแนะนำไปเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับเล่นบัตรขูดเล่น super slot นะครับผมเราก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นในการทำภารกิจเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็ยังมีภารกิจอื่นๆนะครับอย่างเช่นการดาวน์โหลดแอปดูโฆษณากด รับโฆษณานะครับรับรางวัลจากการเดินกาชาปองนำโชคนะครับสมบัติลึกลับนะครับจับรางวัลฟรีขูดบัตรทำเงินนะครับเล่น slot machine นะครับแล้วก็สมบัติลึกลับ ภารกิจตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปทำภารกิจได้เลยนะครับในส่วนของภารกิจการรับคะแนนเหรียญทองเนาะช่องทางที่ได้รับคะแนนเยอะที่สุดก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับแล้วก็การเดินของเราว่า วันนี้เนี่ยเราเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวกี่กิโลมันก็จะขึ้นให้เราดูเลยนะครับนี่ครับการเดินในเดือนนี้นะครับสิงหาคมทั้งหมดกี่ก้าวนะเราก็เข้ามาดูได้เลยนะครับแล้วเราก็มาดูที่การถอนเงินนะครับในส่วนของเมนูที่3เนาะกดเข้าไปที่คะแนนของเราเลย ในการถอนเนี่ยมีทั้งหมด 2 ช่องทางนะครับมี True Money Wallet และก็ PayPal ในการถอนเงิน True Money Wallet 10 บาทนะครับรายการแรกนะครับผมก็คือ 300 เพชรตรงนี้เนี่ยเราสามารถถอนเงินได้เลยเมื่อเรามีจำนวนคะแนนครบแล้วก็เพชรครบนะครับโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะอันนี้ไม่ต้องเชิญนะครับอันที่2นะครับผม50 เพชรรายการ 10 บาท อันนี้จะต้องเชิญเพื่อนนะครับผมอันนี้จะต้องเชิญเพื่อนถึงจะทำการถอนได้ 100 200 500เนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนสามารถถอนเงินได้เลย เมื่อเรามียอดคะแนนแล้วก็เพชรครบตามจำนวนนะครับสามารถถอนเงินได้เลยนะครับการถอนเงินนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับครั้งละ 500 บาทที่ผมได้ทำการถอนไปเนาะก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนเข้าบัญชี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet ครั้งละ 500 บาททำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับตัวแอปนะสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะมีทั้งหมด 3 เมนู มีหน้าหลักรายงานและก็ของฉันนะครับกดเข้ามาที่เมนูของฉันนะแล้วก็กดเข้าไปที่การกรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับการกรอกรหัสเชิญเนี่ยจะเป็นการป้อน ID คำเชิญนะครับในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติม ในการรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เนี่ยเราจะกรอก ID ของใครก็ได้ถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ จะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลย ตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับ ต่อมานะครับวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นการทำภารกิจในการเก็บคะแนนเหรียญทองตรงนี้เลยนะครับมีการเช็คอินนะครับกดรับคะแนนเหรียญทองฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับทุกๆ 55 วินาทีนะครับภารกิจตรงนี้ทำฟรีแล้วก็ได้รับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะครับส่วนหมายเลข 36 ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเดินออกกำลังกายของเรา หรือว่าเราจะทำการเขย่าหน้าจอมือถือก็ได้นะครับพอเรามีจำนวนขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็กดแลกเปลี่ยนเหรียญทองนะครับมันก็จะขึ้นมารวมให้เราที่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเงิน True Money Wallet นั่นเองนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะมีการเชิญเพื่อนนะครับรับคะแนนสูงสุดถึง 270,000 เหรียญทองเลยนะครับเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ 22.41 สตางค์นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเชิญทันทีได้เลย และก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปแนะนำไปเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับเล่นบัตรขูดเล่น super slot นะครับผมเราก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นในการทำภารกิจเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็ยังมีภารกิจอื่นๆนะครับอย่างเช่นการดาวน์โหลดแอปดูโฆษณากด รับโฆษณานะครับรับรางวัลจากการเดินกาชาปองนำโชคนะครับสมบัติลึกลับนะครับจับรางวัลฟรีขูดบัตรทำเงินนะครับเล่น slot machine นะครับแล้วก็สมบัติลึกลับ ภารกิจตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปทำภารกิจได้เลยนะครับในส่วนของภารกิจการรับคะแนนเหรียญทองเนาะช่องทางที่ได้รับคะแนนเยอะที่สุดก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับแล้วก็การเดินของเราว่า วันนี้เนี่ยเราเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวกี่กิโลมันก็จะขึ้นให้เราดูเลยนะครับการเดินในเดือนนี้นะครับสิงหาคมทั้งหมดกี่ก้าวนะเราก็เข้ามาดูได้เลยนะครับแล้วเราก็มาดูที่การถอนเงินนะครับในส่วนของเมนูที่3เนาะกดเข้าไปที่คะแนนของเราเลย ในการถอนเนี่ยมีทั้งหมด 2 ช่องทางนะครับมี True Money Wallet และก็ PayPal ในการถอนเงิน True Money Wallet 10 บาทนะครับรายการแรกนะครับผมก็คือ 300 เพชรตรงนี้เนี่ยเราสามารถถอนเงินได้เลยเมื่อเรามีจำนวนคะแนนครบแล้วก็เพชรครบนะครับโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะอันนี้ไม่ต้องเชิญนะครับอันที่2นะครับผม50 เพชรรายการ 10 บาท อันนี้จะต้องเชิญเพื่อนนะครับผมอันนี้จะต้องเชิญเพื่อนถึงจะทำการถอนได้ 100 200 500เนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนสามารถถอนเงินได้เลย เมื่อเรามียอดคะแนนแล้วก็เพชรครบตามจำนวนนะครับสามารถถอนเงินได้เลยนะครับการถอนเงินนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับครั้งละ 500 บาทที่ผมได้ทำการถอนไปเนาะก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนเข้าบัญชี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ